หรอวะ
พระโอรสก็เอิญว่าคนงามจ๋า ที่รักจ๋า
เอ้ย คนงามจ๋า
จ้า
ขนลุก ฟังไปดีเด้อ
จ้า
เขาตกลงตามคำเจ้าขอกันได้
จ้า
วันที่30กุมภา
30 กุมภา
ตัว
ที่แม่จำซอยแก้วเด้อ
จำซอยได้เด้อแม่30กุมภาให้เจ้าชายที่นี่ล่ะ ส่วนเฮานี่สิบอกกับเพียงกับบ้านไปบอกเสด็จพ่อเสด็จแม่ให้ทหารเสนามานี่เอาขบวนขันหมากมารับเจ้าตกลงตามนี้บ่
ก่อนปีใหม่
แก้วจะได้ผัวแล้วเด้แก้วจะได้ผัวแล้วดีใจดีใจแน่พ่อจ๋าแม่จ๋า เป็นพยานซอยแก้วเด้อ
ก่อนปีใหม่ก่อนปีใหม่
หมูเจ้าได้ยินบ่แล้วแม่นบ่
หูบ่หนวก
เออ30 กุมภาพันธ์เด้อ
โอเค
มกรากุมภามีนาเมษา มกรากุมภามีนา
เอาละ
เอาละอีนั่นนะว่า
ขึ้นแห้ง
ส่งว่าเขามาเดี๋ยวนี้มาสิขา
โอ้
เออ
หอมแก้มแก้วจักบาทหนึ่งก่อน
เออ
เพียบ่าวเพียบ่าว
ให้หอมบ่แม่
พระองค์ฮักเรา
หอมอยู่บ่
คันฮักเราต้องหอม
หอมบ่หอมไหม
เฮ้ยสิหอมบ่หอม
หอมหอม
ลองไปทำมาโตเลย จะยังจะมาฟังไปอย่างนี้เนี่ย
ผู้ใดอยู่ฟังแก้ว ข้าให้พระโอรสหอมแก้มแก้วยกมือขึ้น
โอ้ยจะเป็นบ้าย่อน้ำมันเนาะ
หลายเสียงอยู่เด้อ
หอม
เอาหอม
พระองค์
สาธุเด้อ สาธุเด้อ ในวัดในว่าใหญ่กูบาปเด้อวะ โอ้ย บ่เป็นบ่เนี่ยตัว
ฉีดยาแล้ว
โอ้ยอยู่ซื่อๆ เลยสิหอมดอก
หนึ่งสอง โอ้
โอ้ย
โดนฟันไหม
พระองค์หอมบ่พระเจ้าค่ะ
โอ้ หอม
หอมแบบไหน
หอมคือขี้นี่นะ
อย่าลืมมาหากันนะคะ
บ่ลืมดอก
หอมอีกเลย
เศร้าเนี่ยเว้ยเอ้ย
พระเจ้าค่ะ
ทั้งๆ ที่ฮู้ว่าวันที่ 30 กุมภาไม่มีอยู่จริง
นี่แหละครับ คนฉลาดย่อมเป็นโง่ของคนเหยียด
ละซ้ำตัวคนหน้ามา สิยากหาน้ำมันยาง มันผสมเวียงวางจังคือนอผีบ้า ให้พ้นดินกับฟ้าหงกับกาดคนเผา ฝันเอาเด้อ เราฝันเอาเด้อ หมู่เจ้าเพียงคำเมา โอ้ย บ่ใส่ใจ โอ้ยนอคน โอ้ย โอ้ย ละนะ
โอ้ย
ไม่ยัง
ฮ้อน